ที่ทำไมเราไม่ ถือเป็นหลักสำคัญว่าพระพุทธเจ้าท่านสั่งหรือท่านต้องการ ท่านสั่งให้เพื่อให้ให้ทำเพื่อโลกทั้งเทวดาและมนุษย์ เดี๋ยวนี้เรามันมากเกินไปเพื่อตัวกูเพื่อตัวกูอยู่เรื่อยอะไรก็อย่างตัวกูเพื่อตัวกูแบบตัวกูของตัวกูอยู่เรื่อย นี่อย่างดีที่ว่าอย่างดีแล้วก็พวกของกู เพื่อพวกของกูเพื่อหมู่คณะของกูเพื่ออะไรของกูเพื่อนิกายของกู จะเป็นแต่อย่างนี้ มันไม่เคยนึกถึงว่าทั้งโลกทั้งเทวดาและมนุษย์จะเลย นั่นถ้าว่าจะเอากันง่ายๆที่สุด ก็มองให้เห็นในข้อนี้และตั้งจิตอธิษฐาน ว่าทำทำอะไรอยู่เวลานี้ทุกวันทุกวันนี้เพื่อโลก ทั้งเทวดาและมนุษย์อยู่เรื่อย เช่นสมมติว่าสร้างวัด วัดนี้หรือวัดไหนก็ตามเนี่ยต้องเพื่อประโยชน์แก่โลกทั้งเทวดาและมนุษย์อยู่เรื่อย อย่าเพื่อคนนั้นคนนี้ หรือเพื่อประเทศไทยก็ยังไม่ถูก ไม่ใช่เพื่อประเทศไทย เพื่อโลกทั้งเทวดาและมนุษย์อยู่เรื่อยไป นั่นแม่ครัวโง่โง่ที่สุดสักคนหนึ่งก้มหน้าก้มตาหลับหูหลับตาทำไปเลี้ยงพระไว้โดยคิดว่านี่กูทำเพื่อโลกเป็นส่วนรวม อย่างนี้ยังดีกว่าพระเณรที่มีสติปัญญา ความรู้มากมายแล้วมีอะไรก็เพื่อตัวกูเพื่อของกู นี่ผมผมผมจะพูดตรงๆอย่างนี้ ถ้าไม่มีแม่ครัวแก่ๆโง่ๆไม่รู้หนังสือไม่มีสติปัญญามีแต่ทำต้องการนิดเดียวว่าทำนี่เพื่อ สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงเพื่อโลกทั้งหลายทั้งปวง โดยคิดว่าทำให้ศาสนามันมีอยู่ มันก็เป็นประโยชน์แก่โลกทั้งปวงเองนี่เราทำให้ศาสนามีอยู่ ไม่ใช่ทำเพื่ออาจารย์ไม่ใช่ทำเพื่อวัดนี้ไม่ใช่ทำเพื่ออะไรโดยเฉพาะ นั่นแหละถูกที่สุดและวิเศษที่สุด จะดีกว่าพระเณรหรืออะไรก็ตามที่มันรู้มากพูดมากพูดเก่ง อะไรเก่ง มันก็ไม่เคยฝันเลยว่าเพื่อโลกทั้งเทวดาและมนุษย์ มันควรจะลืมตัวกูลืมของกูเสีย แล้วมันก็จะเป็นไปเอง เป็นไปถูกต้องเอง นี้จะเรียนก็เรียนเพื่อตัวกู จะทำก็ทำเพื่อตัวกู เพื่อเป็นอะไรเป็นตัวกูขึ้นมา มันก็เลยแยกแตกแยก เพื่อหาโอกาส แก่ตัวกูความ ความรวมกันมีไม่ได้ ความสามัคคีที่แท้จริงมีไม่ได้มีแต่ถ้าที่จำเป็นบังคับ เพราะต่างคนต่างแตกแยกออกไปเพื่อหาประโยชน์แก่ตัวกู มันก็เลยเดินไปไกล ไปในทางที่มีตัวกูตัวกูตัวกูไปเรื่อย นั่นหลับหูหลับตาไม่รู้ไม่ชี้ว่าอยู่ที่ไหนได้เป็นดี อย่างพระพุทธภาษิตที่เคยพูดถึงบ่อยๆนานมาแล้ว ภิกษุโง่ พูดว่ากูจะอยู่จำพรรษาที่นี่สักสามเดือน นั่นคือภิกษุพาลหรือภิกษุโง่ โดยคิดว่ากูว่ากูจะอยู่ที่นี่ เท่านั้นเท่านี้ ถ้าภิกษุไม่โง่ไม่เป็นพาลก็ไม่มีความคิดว่ากูหรือกูอยู่ที่ไหนอะไรสำคัญ เรื่องจำพรรษาเป็นเรื่องวินัยก็ทำไปตามวินัย มันเป็นระเบียบเรียบร้อยทางหมู่คณะทางวินัย แต่ว่าถ้าทางธรรมะในจิตใจแล้วต้องไม่มีตัวกูอยู่จำพรรษาที่ไหนเลยจึงจะเรียกว่า ไม่เป็นพาล ไม่เป็นภิกษุโง่ อิทะวัสสังวสิสามิอิติพาโลวิหันยติ คาถาธรรมบทบาลีให้ดูเอง ถ้าว่าทุกองค์ ทำอะไรอยู่หรือเรียนอะไรอยู่นี่ ต้องชำระให้มันสะอาด มาเพื่อเพื่อโลกเทวดาและมนุษย์ จะเรียนหนังสือจีนหนังสือฝรั่งหนังสือไทยเรียนอะไรก็ตามให้มันชำระจิตใจสะอาดว่านี่มันต้องเพื่อ โลกเทวดาและมนุษย์ไม่ใช่เพื่อความดีเด่นของตัวกู ทีนี้จะจะทำอะไรจะทำงานฝีมือชั้นดีหรือว่างานหยาบงานกรรมกรงานกุลี งานก็ตามมันก็ต้องชำระใจสะอาด ว่า นี่มันเพื่อ ประโยชน์แก่โลกเทวดาและมนุษย์ กลับมาจากบิณฑบาตกวาดโรงฉัน นี่ก็ต้องเพื่อ โลกเทวดาและมนุษย์ อย่าว่าเพื่อ เอ่อเขาจะนินทาหรือเพื่ออาจารย์จะชอบใจหรือนี้ก็ยังไม่ถูก ทุกอย่างที่ทำลงไปในวัดในศาสนามันก็ต้องเพื่อส่วนหนึ่งที่ว่าศาสนามันจะอยู่ได้ และจิตใจมันเป็นไปเพื่อโลกส่วนรวม ทั้งเทวดาและมนุษย์ เพราะฉะนั้นหัด หัดตั้งความคิด จิตใจอธิษฐานจิตในกันเสียใหม่ ให้มันหายใจเป็นผู้อื่นทั้งเทวดาและมนุษย์อยู่เรื่อยไป ตัวกูตายแล้ว ตายแล้วตั้งแต่แรก เนี่ยก็มีเนื้อความชัดเจนอยู่แล้วใน ไอ้คำกลอนบทหนึ่ง ทำงานในจิตว่างยกผลงานในความว่างกินอาหารในความว่างตายแล้วตั้งแต่ทีแรก นี่คุณอย่ามีความคิดน้อมมาเพื่อตัวกูแล้วก็ทำเพื่อ ผู้อื่นทั้งเทวดาและมนุษย์เนี่ยมันเหมือนกับอันนั้นคือตายแล้วตั้งแต่ทีแรก ไม่มีฉันเพื่อรับประโยชน์อันนี้ ที่ที่ไปไปบิณฑบาตไปอาหารมาฉันเนี่ยนะมันให้มันเหมือนกับว่า ละเมอละเมอไปก็แล้วกัน คือไม่มีตัวฉัน ถ้ามันเป็นละเมอละเมอนี่หมายความว่าไม่ใช่ปราศจากสติสัมปชัญญะ เรื่องเป็นของร่างกายล้วนๆไม่มีของกูไม่มีตัวกู มันก็ต้อง กินอาหารต้องถ่ายอุจจาระต้องบริหารร่างกายต้องอะไรต่างๆ ถ้ามันทำไปตามสัญชาตญาณที่เคยชินหรือ อะไรก็ได้โดยปราศจากตัวกู สติสัมปชัญญะก็มีเป็นส่วนของร่างกายไป ร่างกายกับจิตเป็นไปได้แต่ว่าทิฏฐิความคิดเห็น สติปัญญานั้นไม่ต้องไม่ต้องมีตัวกู ร่างกายกับจิตใจมันก็ไปของมันได้ตามลำพัง ไม่โดยไม่ต้องมีตัวกูไม่ต้องมีของกูเข้ามาเจือ